ตอนนี้ผมได้เดินมา โบราณสถานหมายเลขที่2ก็จะเห็นซากปรัก หักพังและ นักท่องเที่ยวจำนวนมากที่กำลังเดินเข้าไป โบราณสถานหมายเลข1ปราสาทหลังใหญ่สร้างตรงกับประตูเมืองสิงห์ทางด้านทิศตะวันออก โบราณสถานหมายเลขที่2ที่ผมเดินอยู่ตอนนี้เป็นซากฐานปราสาทอยู่ห่างทิศตะวันตกเฉียงเหนือติดกับกำแพงแก้วของปราสาทหลังใหญ่ โบราณสถานหมายเลขที่3เป็นซากฐานสิ่งก่อสร้างขนาดเล็ก ก่อด้วยอิฐและศิลาแลงอยู่นอกกำแพงแก้วด้านหลังทิศตะวันตกเฉียงใต้ของปราสาทหลังใหญ่ห่างออกไป150 เมตร โบราณสถานหมายเลขที่4เป็นซากฐานอาคารที่มีลักษณะเป็นห้องขนาดเล็กต่อเนื่องกันอยู่ห่างจากกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ของปราสาทหลังใหญ่ไปประมาณ230 เมตร จากการขุดแต่งโบราณสถานปราสาทเมืองสิงห์ทั้ง4กลุ่มอาคารพบวัตถุโบราณที่เป็นประติมากรรมในศาสนาพุทธนิกายมหายานจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปนาคปกพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและนาง ปรัชญาปานมิตาหรือนางปัญญาบารมีซึ่งทั้งสามองค์นี้ถือว่าเป็นประติมากรรมสูงสุดของ พุทธศาสนา นิกายมหายานหรือที่เรียกกันว่ารัตนตรัยมหายานนั่นเอง ตอนนี้ผมและทีมงานผมสองคน ได้เดินเที่ยวชมบริเวณพื้นที่โบราณสถานหมายเลขที่2เป็นที่เรียบร้อย ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกลับทำให้บริเวณพื้นที่ภายในจุดนี้เริ่มบางตาแต่ก็มีนักท่องเที่ยว บางส่วนก็เริ่มทยอยเข้ามาอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียว ตอนนี้กับผมและทีมงานก็จะเดินไปบริเวณอาคารจัดแสดง ก็จะเห็นประติมากรรมใน ศาสนาพุทธขนาดใหญ่ ที่พบทั้งพระพิมพ์ดินเผา แม่พิมพ์ดินเผาและ พระพิมพ์โลหะเนื้อตะกั่วโดยพบที่โบราณสถานหมายเลข1โบราณสถานหมายเลข3และ แม่พิมพ์ดินเผา3องค์ที่บริเวณนอกกำแพงเมืองทางทิศตะวันตก พบเครื่องปั้นดินเผาทั้งที่เป็นภาชนะดินเผาประเภทเนื้อดินได้แก่ตะคันพอบหม้อและภาชนะดินเผาประเภทเครื่องทั้งแบบสุโขทัยแบบเขมรเครื่องถ้วยเวียดนามและเครื่องถ้วยจีน โบราณสถานประเภทอื่นๆที่ได้พบได้แก่แท่นหินบด พร้อมสากบด ขวานหินบดรูปปัดหินดาเกตรูปปัดหินคาเนเรียนรูปปัดแก้ว และบางส่วนก็ยังขุดพบ พระ ที่ทำจากเนื้อทราย เป็นพระสมัยก่อนก็จะมีเศียรพระพุทธรูป จุดนี้เป็นจุดที่ ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาดู ภายในของ ปราสาทเมืองสิงห์คือความเป็นมาในอดีตจวบจนถึงปัจจุบันก็จะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตลอดชิ้นส่วนทางโบราณสถานโบราณคดี ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาได้ค้นคว้าและได้สอบถามเจ้าที่ว่าบริเวณจุดนี้ในสมัยก่อนเป็นมาอย่างไงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นภาพสมัย กัมพูชาสมัยแบบมายนตลอดนางปยาปานมิตา ที่เป็นรูปปั้น หินทรายก็จะมีความสมบูรณ์เกือบ 100% เลยทีเดียวจุดนี้คือจุด แสดงโบราณวัตถุทางประติมากรรม แบบสมัย ก่อนเลยทีเดียว ถัดมาอีกก็จะเจอวัตถุโบราณแบบเครื่องมือเครื่องใช้ ก็จะเป็นวัตถุโบราณที่จะ ทำด้วยหินบดคือแท่นหินและหินบดนั่นเองทำด้วยหินทรายในสมัยก่อนก็จะเจอ แท่นหินแกะสลัก ของ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ก็จะสมบูรณ์เกือบ 100% เลยทีเดียว จุดนี้เป็นจุดชิ้นส่วนรูปปั้น ประดับสถาปัตยกรรม ก็จะมีความสวยงาม มีความ ไม่เหมือนใคร จุดนี้ก็จะเป็น จุด พระพุทธรูปหน้าปกหินทรายที่สมบูรณ์ ตอนนี้ผมกับทีมงานผมได้เดินรอบๆบริเวณพื้นที่ภายนอก กับบริเวณพื้นที่ภายในเมืองสิงห์เป็นที่เรียบร้อย ทางช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ